แต่งตัวดี เพิ่นก็มีเสน่ห์ในตัวพี่น้อง ตัวสีเทาหางใหญ่ๆ เมื่อกี้มันแล่นไปอยู่ไกลๆ อยากได้ภาพตัวนั้นให้พี่น้องเบิ่ง งามคักพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศดี เขาเจ้าก็จูงสัตว์เลี้ยงของบ้านเขาเจ้ามาเล่น ทุกบ้านทุกเฮือนพี่น้องเพิ่นจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ส่วนใหญ่น่ะจะเป็นหมา เพราะว่าชีวิตคนบ้านเขาเจ้ามันก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง หลังจากรีไทร์ อยู่แต่บ้านแต่เฮือน คันสิอยู่ซื่อๆ ก็เหงาพี่น้อง ก็เลยต้องอยู่กับสัตว์เลี้ยง ก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งครับ พาหมามาแล่นเล่น พาหมามาย่างออกกำลังกายพี่น้อง ก็เป็นความสุขของคนเฒ่าคนแก่เนาะ มันก็บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาก็ใช้ชีวิตแตกต่างกันไปพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่าอยู่ประเทศนอกมีความสุข ตามที่ผมเบิ่งแล้วก็บ่ได้มีความสุขหรอกพี่น้อง ชีวิตของการทำงานเนาะ คนเกิดอยู่ประเทศเขาเจ้าแท้ๆ เบิ่งเขาเจ้าก็ยังเบื่อยังหน่ายพี่น้อง แต่ว่ามันไปไสบ่ได้ มันแตกต่างจากคนเอเชียเฮา หรือว่าคนที่มาอาศัยอยู่ประเทศนี้ ทำงาน ถ้าเกิดเบื่อหน่ายในการทำงานก็เทควีเคชั่น กลับไปเล่นบ้าน ก็มีความสุขไปคนละอย่างพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งผมเชื่อได้เลยว่าคนเอเชียเฮาสามารถบริหารหรือว่าจัดการกับชีวิตได้ดีกว่าคนเขาเจ้าพี่น้อง มาอยู่นำหลังเขาเจ้า ถึงว่าจะบ่เป็นประเทศเฮา แต่ว่าก็สามารถเอาตัวรอดได้ ตั้งฐานะได้ สร้างฐานะได้พี่น้อง บางคนสร้างฐานะได้ดีกว่าคนที่เกิดอยู่ประเทศนี้พี่น้อง เป็นจั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนที่อยู่ หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง มีโอกาสมีเวลาก็พยายามเก็บเอาพี่น้อง เก็บเอาหอบเอาเงินดอล เฮาก็บ่ฮู้ว่าความคิดเฮาสิเปลี่ยนมื้อใดเนาะพี่น้อง อย่างน้อยๆ มันก็บ่แม่นบ้านเฮาพี่น้อง ฝากไว้ให้คิดครับ ความคิดของคนเฮาอาจจะเปลี่ยนไปบางมื้อ ยามเฮาเฒ่าเฮาแก่มาก็บ่รู้ว่าเฮาอยากอยู่นี่บ่ บางเทื่อเฮาบ่อยากอยู่ก็ อย่างน้อยๆ ก็ได้หอบเงินหอบทองกลับไปใช้อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้อง หอบความฝันไปสร้างความฝันเล็กๆ น้อยๆ อยู่บ้านเฮา ความสุขก็อาจจะดีหรือว่าหลายกว่านี้ครับพี่น้อง เป็นความคิดส่วนตัวเด้อพี่น้อง ผมก็เว้าไปไล่ไปซื่อๆ ถ้าเกิดผิดอกผิดใจไผก็ขอโทษขออภัยนำครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับที่แวะเข้ามาเยี่ยม บ๊ายบาย